สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะสำหรับใครนะคะที่รอตัวเลขของเจ๊นางนะคะ วันนี้นะคะ ก็ปู่ท่านก็โทรมาบอกเจ๊ตังนะคะว่าเป็นตัวเลข ตามตัวเลขนี้นะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชม สำหรับใครที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ก็ให้กำลังใจเจ๊ตังด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวยังไงเราไปฟัง สายตรงจากปู่578กันเลยนะคะ ท่านผู้ชม ขอให้ทุกท่านมีโชคลาภนะคะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชมก็โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
ก็ซื้อกลับเพิ่น ก็บ่ได้หลายว่าหันก็97ก็ซื้อบนนะกันล่างนิดหน่อยนึง มาตรงๆแล้วล่ะเลขล่ะ97ว่างั้นนะ
ค่ะ
บัดนี้นั่นปู่นั่นเว้าในใจปู่นั่นปู่มักอยู่เดี๋ยวนี้นั่น ปู่มัก80
อีหยังก็ค่ะ
ปู่มัก80มัก80งวดนี่
อ๋อ
480นี่ปู่มักเพราะว่าเลขคูณปู่มันบ่ทันได้ผิด
ค่ะ
12มันออก95 12 5เป็น60 6กับ0ตรงมาตัวนึงมันก็ออก07บัดนี้กำลังวันเลยวันหลังล่างวันอังคารงวดนี้มันมี8
ค่ะ
12เอาไปคูณหลักหน่วย12 7เป็น84 4กับ8ต้องติดอยู่นี่บ่ตัวใดตัวหนึงต้องติดมาอยู่นี่4กับ8มันมีแล้วนี่
งวดนี้
มันว่าเข้าบนกับเข้าล่างนี่อยู่นี่เนาะ
งวดใดคะนี่งวดนี้บ่
งวดนี้ละ12 7เป็น84 4กับ8มาตัวหนึงกับล่างวันกับวันอังคารมันมี8บาทนี่เลขบวกเลขลบคูณหารเหมือนกันเด่นศูนย์บาทนี้
ค่ะ
นั่นละเพราะว่าปู่กับมันใจเลขทุ่มนี่บ่เข้าบนกับเข้าล่างเบอร์ที่เขา3ตัวเลย
ค่ะ โอ้ก็เลยเป็น480นี่บ่อันปู่
เด่น480ละ
โอ้สามตัวนี่480บ่ค่ะ480 452 480 452แล้วก็ สองตัวนี้มี50 49กับ45แม่นบ่ค่ะ
เด่น45กับ49
อ๋อเด่น45กับ49
เพิ่นว่าเด่นตารางว่านั่นแต่ว่าบอกโยมไปเล่นบนล่างละแต่ว่า ให้เด่นเอา45กับ49เด่นล่างแต่ว่า ให้กันขึ้นไว้นั่นตัวกลับบลกาเล่นบนล่างนะแต่ว่าให้เด่น45กับ49
ค่ะ
เลขมันตรงมากปองเลย
เลขเข้ามาจากงวดละค่ะอัน พระอาจารย์
โอ้ยคนจนได้รถได้ล่าเนาะ
บ่ค่ะ โอ
คือพุละล้าน2
้
ล้าน เข้ามาแต่ตัวถนนคนจีนคอยก็ได้3 งวดคอยก็แล้ว
บ่ค่ะ โอ
เข้ามาตั้งแต่14แล้วก็38แล้วก็47แล้วก็เข้ามา03
้
30 38 46 11 3 9 93แล้วก็เข้ามา
ค่ะ
19ก็เข้ากับฝันเกี่ยวรถมันก็ทะเบียนรถ921มันก็ออก19 บาทนี้ก็ทะเบียนแดงมันก็083มันก็ออก983งวดนั่นนะ
ค่ะ ค่ะ
มันถือมาหลายงวดแล้วว่ากันก็เจ้าก็ได้ผู้ละ200,000อยู่
ค่ะ
พระเจ้าถือ97ตัวละโยนที่วัดเนี่ยพระเจ้าเฮ็ดเอามันมีร่างทรงที่ปูดำอยู่น้ำไผ่เนี่ยปูดำอยู่น้ำไผ่เนี่ยเพื่อจะเฮ็ดร่างทรงเพิ่นว่าได้97มันตรงกันถ้าเรียกปูออกมาเขาก็นำมาตัวบัตรเนาะ
ค่ะ
เพราะว่ามือเลขออกเนี่ยเขาที่เขาร่างทรงยังเหมือนเช้า3 โมงที่เขาร่างทรงขอน้ำปูดำ
อันนี้ยังสิเขาล่างอีกอยู่บ่ค่ะเขาล่างส่งอีกอยู่บ่
เฮ็ดทุกงวดเลยยังเหมือนเช้ามือเลขที่ออกนั่น3 โมงเลยเจ้ามาโลด
โอ้แสดงว่าวันที่16ตอนเช้านี่ก็สิมีตัวเลขอีกบ่ค่ะ
มี จะมีวันที่16กับวันที่1นั่นล่ะเขาเจ้าเจ๊เอาน่ะนะ
โอ้เขาสั่นกันได้รอวันที่16อีกแม่นบ่ค่ะนี่
สารปูดำ
ก็จะได้รอนำอันปู่อีกคือเก่าแล้วเนาะค่ะ
มามันติดตรงกันบ่น่ะนะ
ค่ะ คันเจ๊ตังมีโอกาสเจ๊ตังสิไปเด้อปู่แต่ว่าคันปู่อันถ้าบ่ได้ไปก็อัน ขอนำปู่แน่ค่ะ ต้องอันเอาสิเอาลงให้แฟนคลับอันเบิ่งหน่อยไหมคะ
ไผก็รออยู่แต่ว่า สู้เขาเจ้าสิมาลงอันเก็บเป็นก็มันสิมีของมัน
หาจังหวะอยู่
บ่าวอีสานที่แก่นบ่วันที่12โทรนัดกันแล้ว
ค่ะ
เพิ่นดักมาเพิ่นเคยมา งวดตั้งแต่ให้เพิ่น93ตัวเต็มๆแล้วออก ผู้ถอหาไผขังละ3หน่วยแล้วนะ
ค่ะ
มันก็ออก93แล้วนะวงกลมให้93เกือบ2จริงก็เขียนเลข1ใส่ข้างละจริงก็ออกที่เบ็ดเดี๋ยววันนั้นก็ได้
ค่ะ
ว่างันกระเสียงเบิ่ง97ก็ฝันว่าเขาไปเอาป่าอยู่ในหนอง ให้ลงไปเอาอยู่ในหนองหมดเลยจึงป่ามันอยู่ในหนองคนไหนลงไปเอามันได้แท้เลขมันลงตาราง
ค่ะ
เมื่อคืนนี่ก็ฝันว่าเสียงซุ่มนี่ละ ฝันว่า ไปปฏิบัติธรรมแต่ว่าเป็นรถทัวร์ เขาว่าปฏิบัติธรรมมื้อนี้แล้วไปจิตไปนั่ไปไสล่ะถามเขาสิพาไปปฏิบัติธรรมอยู่จังหวัดที่สูงที่สุดอยู่สูงๆผมเขาว่า
ค่ะ
จังหวัดใดรู้มันสูงจังหวัดเชียงรายว่าซั่นก็ว่า
ค่ะ
สูงที่สุดว่าซั่นแสดงว่าเลขมันสิบ่เข้าบนก็บ่คิดว่าอยู่ในความฝัน
โอ้ค่ะ
แต่ว่าเจนนั่งว่ามันจะเข้า3ตัว
ความ แม่นบ่ค่ะ
เขาบอกมาแล้วงวดก้อนก็บอกว่าเข้า2ตัวแล้วพ่อว่าซั่น
ค่ะ
มันก็ออก97บัดนี้เจนนั่งว่า480เนี่ยเรามันจะเข้า3ตัวเพราะว่าเลขปูคำนวณได้12 7เป็น84 4กับ8นี่ขันมันมาทั้งหน้ามันบอกออกน้ำกัน4กับ8ไปตัวหนึ่งขันมาทั้งหน้ากับเป็น480ขัน480มาออกมันก็มาติด45กับ49
ค่ะ อืม
สูตรปูนี่สูตรพิสดารนี่สูตรคูณนะปูนะ
ค่ะปู่
กับเลขบวกปูเลขบวกว่างั้นเดี๋ยวมันก็ได้0กับ8มันก็ออก07
ค่ะ
บาทนี่มันเด่น0มานี่
ค่ะ โอ
นั่นละมีเท่านั้นอะไรยอดลูกพิจารณาเอาซื้อบนซื้อล่างหลังที่เป็นดีคือเขา
้ ค่ะ สรุปแล้วอันเลขบน480 452เนาะค่ะ
กับ 50
50 ฮะ
กับ50
50 49 45 49กับ45นี่เด่นล่าง
เด่นล่างเด่นล่าง
ค่ะ ตามนี้บ่ค่ะปู่
ตามนี้ละ
ค่ะ โอ้ยให้แฟนคลับ
บอกให้เขาเจ้า
อันเจ๊ตังโชคดีนำแน่เนาะเธอมีโอกาสก็สิได้ไปทำบุญเนาะค่ะเนาะ
ให้เขาเจ้ากลับน้ำแน่ กลับไปกันยื่นน้ำ
ค่ะ
ถ้ามันออกมาตัวกลับก็สบแน่นอนมันของโมมีห้า
ค่ะ
งวดก่อนก็บอกว่า97เด้อเด่นๆว่าซั่นไปท่านี่ว่าไผเก่าจะ97บนโลกหายหลังออกลงล่าง
ค่ะปู่ <laughs> กระสันกะสิขออนุญาตเอาลงให้แฟนคลับเบิ่งเด้อค่ะปู่
โมแน่นอน ลองเขาเจ้าก็รออยู่
ให้เขาเจ้ามีโชคลาภนำกันแน่เขาเจ้าก็ถามว่าให้เอาตัวเลข อันนำเจนางมาแน่
ไผกระทา ไผกะล่อหาปู่578นี่ละปู่ต้องดาวนี่ละ
ค่ะ
หมายเลขโทรศัพท์เราล่วงไงเขาเจ้าโลกเขาเจ้าก็ถามอยู่
ค่ะ
หมายเลขบัญชีปู่ก็คันมีไลน์ของเจ๊ตังปฏิบัติเบอร์นี่เข้าไปในไลน์มันจะขึ้นเลยต่อไป
เบอร์นี้ละค่ะ
มันบ่
เดี๋ยวบันทึกไว้ค่ะ
เดี๋ยวจะบันทึกเบอร์เข้าไปได้ไลน์มันจะขึ้นรูปปู่ดอก
เอาให้ช่องเจ๊ตังมีโชคมันหมานนำเขาเนี่ยค่ะ
นะครับ
ปู่
ได้เยอะหรอกได้เยอะต้องติดตามปู่ไปสำรวจมาเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันมีที่ไปที่มา
ค่ะ
มันบ่เปลี่ยนเลขป้อม แล้วก็เลขบ่หลายหาง
รอเบิ่งอีกวันที่16เด้เนาะค่ะ
รอเบิ่งที่ผมคนคือเขียวนั่น มันสิมาแบบไรมันสิตรงกันบ่เนี่ยนะพอรอเบิ่งกัน
ข้าสันกะสิถาโทรศัพท์เด้อค่ะปู่
เดี๋ยวกูจะเอาไม้เลขที่เขาให้ไล่
ส่งไลน์มาให้เบิ่งนะคะ ค่ะ
จะสั่นละจะสั่นละตัวบังลำรวยทุกคนทุกคนมา
สาธุเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ก็สรุปตัวเลขของ ปู่นะคะ ปู่ โทรมานะคะ ก็บอกตัวเลขก็จะเป็น480 480 452 452 นะคะ แล้วก็50 50 49 45 นะคะ เด่นล่างนะคะ 49 กับ 45 นะคะ ท่านผู้ชม ก็ รอลุ้นอีกนะคะ วันที่ 16 ตอนเช้าถ้าได้ตัวเลขมาก็จะมาลงให้ท่านผู้ชมดูอีกรอบหนึ่งนะคะ ก็อันนี้ก็เป็นตัวเลขจาก ปู่นะคะ แล้วก็เจ๊นางนะคะสำหรับใครที่รอคอยก็ลงตัวเลขให้แล้วนะคะ ก็อย่าลืมนะคะเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ
ปู่388นะ